สตอต้นเดียวริมป่ายางจ้า อันนี้ก็ปลูกมานานแล้วนะ มันเพิ่งจะติดฝักปีแรกเลย แต่มันก็เริ่มร่วงเยอะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่ามันจะเหลือให้กินสักกี่ช่อ อันนี้ก็วันที่ 17 เดือน 6 66 นะ มันก็จะเริ่มเป็นฝักเล็กๆออกมา อันนี้ก็ 29 เดือน 6 นะ ฝักมันก็เริ่มใหญ่ขึ้น ที่สมบูรณ์ก็ดูแล้วจะมีอยู่แค่ 3 ช่อนี้ อันนี้ก็ 13 เดือน 7 มันก็ใหญ่ขึ้นมาอีก แต่ว่าเม็ดในมันก็ยังไม่ใหญ่มาก อันนี้ 26 เดือน 7 เม็ดในเริ่มใหญ่แล้วจ้า อันนี้ก็ลองแกะชิมดูมันก็ยังอ่อนอยู่ แต่เราก็เก็บมาชิมสองฝัก